นครสวรรค์หรือที่รู้จักกันในนามเมืองสี่แคว ดินแดนแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสายเลือดใหญ่ของประเทศไทย ตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน ที่ไหลมารวมกันเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอันยิ่งใหญ่ โดยทำเลที่ตั้งที่สำคัญทางภูมิศาสตร์ทำให้จังหวัดนครสวรรค์เป็นเมืองศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทั้งทางบก ทางน้ำ และเป็นประตูสู่ภาคเหนืออย่างแท้จริง ลักษณะภูมิประเทศของนครสวรรค์มีความหลากหลาย ทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ นอกจากนี้ยังมีทิวเขาและเนินเขาสลับซับซ้อน เช่นเขากบ เขาจอมคีรี ที่เป็นแหล่งธรรมชาติและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ รวมถึงบึงบอระเพ็ด ซึ่งเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ สัตว์น้ำ และนกนานาชนิด ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญ ประวัติศาสตร์ของนครสวรรค์นั้น ยาวนานและรุ่งเรือง ย้อนไปได้ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโบราณต่างๆ เช่นอาณาจักรทวารวดี และอาณาจักรสุโขทัย ก่อนจะเข้าสู่สมัยอยุธยา นครสวรรค์มีบทบาทสำคัญ ในฐานะเมืองท่า และจุดแวะพักการค้าที่สำคัญ ระหว่างภาคเหนือและภาคกลาง วัฒนธรรมของชาวนครสวรรค์จึงมีความผสมผสานหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน และมอญทำให้เกิดประเพณีและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ และประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ความศรัทธาในพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝังรากลึกในวิถีชีวิตของชาวนครสวรรค์ มีวัดวาอารามเก่าแก่ และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายที่ได้รับการเคารพศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงพ่อกัน ธรรมทโร แห่งวัดเขาแก้ว ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมและเมตตาธรรมสูง และเป็นผู้สร้างสรรค์ มีดหมอหลวงพ่อกันอันลือเลื่อง ที่ได้รับการยอมรับในพุทธคุณ ด้านการปราบมาร ป้องกันคุณไสย และคุ้มครองภัยได้อย่างประจักษ์ และถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องรางของขลังคู่เมืองนครสวรรค์ ในปัจจุบัน นครสวรรค์ยังคงเป็นเมืองที่สำคัญทางเศรษฐกิจ และเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทาง แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งเสน่ห์ของวิถีชีวิตริมแม่น้ำและความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณผู้คน คุณเคยเจอเรื่องลี้ลับ สิ่งอัปมงคล หรือสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบไหม หรืออยากมีเครื่องรางที่ช่วยปัดเป่าภัย ปราบมาร และคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้เราจะพาคุณมาเปิดตำนานสุดยอดของขลังแห่งเมืองสี่แคว นครสวรรค์ กับมีดหมอหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว มีดอาคมที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่คนในวงการสายมูรู้ดีว่าของจริงนั้นมีอานุภาพเหนือคำบรรยาย หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ผู้สร้างตำนานมีดหมอ เมื่อกล่าวถึงมีดหมออันดับต้นๆของเมืองไทย หนึ่งในนามที่ต้องกล่าวถึงอย่างแน่นอนคือ หลวงพ่อกัน ธรรมธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาแก้ว ตำบลพยุหคีรี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม และเมตตาธรรมสูง ได้รับการถ่ายทอดวิชาสร้างมีดหมอมาจากครูบาอาจารย์ชื่อดัง อย่างหลวงพ่อเดิม พุทธสโร วัดหนองโพ ซึ่งถือเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างตำนานมีดหมออันลือเลืองแห่งยุค ประวัติและปฏิปทา หลวงพ่อกันธรรมธโร พศ 2431 ถึง 2513 บรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเขาแก้ว และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีเมตตาธรรมสูง และมีจริยวัตรที่งดงาม เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านและลูกศิษย์ทั่วประเทศ ความผูกพันกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันถือเป็นศิษย์เอกที่ได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อเดิมอย่างมาก กล่าวกันว่ามีดหมอที่หลวงพ่อเดิมสร้าง ส่วนหนึ่งก็มีการให้หลวงพ่อกันช่วยจารอักขระหรือร่วมปลุกเสกด้วยทำให้มีดหมอของหลวงพ่อกันมีพุทธคุณและรูปแบบที่สืบทอดมาจากหลวงพ่อเดิมอย่างชัดเจน มีดหมอหลวงพ่อกัน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ปราบมาร มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดมีดหมอของเมืองไทย เคียงคู่มากับมีดหมอหลวงพ่อเดิม และมีพุทธคุณอันเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง โดยมีดหมอของท่านมีพุทธคุณครอบจักรวาล เน้นหนักไปทางด้านปราบปราม คุ้มครอง และแก้ไข ลักษณะและมวลสาร ขนาดมีดหมอหลวงพ่อกันมีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กสำหรับพกพา ไปจนถึงขนาดใหญ่ คือควานช้าง ใบมีดส่วนใหญ่ทำจากโลหะผสม หรือเหล็กน้ำพีซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเหล็กอาถรรพ์มีความแข็งแกร่งและมีพลังในตัว ด้ามและฝักมักทำจากไม้เนื้อหาง เช่น ไม้พยูง ไม้ขนุน ไม้กาหลง หรือบางครั้งอาจทำจากงาช้าง กระดูกสัตว์ หรือโลหะ โดยมีการแกะสลักรูปหัวเทพ เช่น หัวเทพ หรือหัวหนุมาน และลงอักขระเลขยันต์
อักขระเลขยันต์บนใบมีดและฝักจะมีการจารอักขระเลขยันต์โบราณตามตำราที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปลุกเสก พุทธคุณเด่น ปราบภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคล เป็นพุทธคุณที่โดดเด่นที่สุดของมีดหมอหลวงพ่อกัน เชื่อกันว่าสามารถขับไล่ภูตผีวิญญาณร้าย คุณไสย มนต์ดำ และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่เข้ามาทำอันตราย ป้องกันและแก้ไขคุณไสยหรือมนต์ดำ สำหรับผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยหรือโดนของ มีดหมอสามารถช่วยสะท้อนกลับ หรือถอดถอนสิ่งเหล่านั้นได้ คุ้มครองป้องกันภัย ป้องกันภยันตรายจากศัตรู โจรผู้ร้าย อาวุธปืน มีด และอุบัติเหตุต่างๆ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม แม้จะเน้นด้านปราบปราม แต่ก็มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมแฝงอยู่ ช่วยให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู การติดต่อเจรจาราบรื่น เสริมอำนาจบารมี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเป็นผู้นำหรือทำงานที่ต้องใช้อำนาจ ป้องกันสัตว์ร้าย สามารถป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆ เช่น งู ตะขาบ ประสบการณ์ มีเรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ที่บูชามีดหมอหลวงพ่อกันมากมาย ทั้งการรอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายแรง การหายจากอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากคุณไสย หรือการขับไล่สิ่งลี้ลับออกจากบ้านเรือน ทำให้มีดหมอหลวงพ่อกันเป็นที่ต้องการอย่างมากในวงการสายมูและนักสะสม มีดหมอหลวงพ่อกันจึงเป็นมากกว่าเครื่องราง แต่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่รวมเอาพุทธคุณอันหลากหลายไว้ในเล่มเดียว สะท้อนถึงภูมิปัญญาและวิทยาคมของพระเกจิอาจารย์ไทยในอดีต
วิธีบูชาและข้อควรปฏิบัติ สัมผัสพลังปราบมารอย่างถูกต้อง เพื่อให้ได้รับพุทธคุณจากมีดหมอหลวงพ่อกันอย่างเต็มที่ การบูชาและการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การตั้งบูชา ในบ้านหรือร้านค้า ควรตั้งบูชาไว้บนหิ้งพระ หรือเหนือวงกบประตู เพื่อป้องกันภัยและสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน โดยให้ปลายมีดชี้ออกไปทางประตู หรือในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ควรวางไว้ที่ต่ำหรือในที่ไม่เหมาะสม พกติดตัวสำหรับมีดหมอขนาดเล็ก หรือมีดปากกา สามารถพกติดตัวได้ตลอดเวลา เช่น เหน็บไว้ที่เอว หรือใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกางเกง เพื่อป้องกันภัยส่วนตัว การอาราธนาหรือบอกกล่าว ก่อนนำมีดหมอติดตัว หรือเมื่อต้องการใช้พุทธคุณ ให้ตั้งจิตระลึกถึงบารมีของหลวงพ่อกัน และกล่าวคำอาราธนา บทสวดบูชามีดหมอ หรือกล่าวคำขอในสิ่งที่บริสุทธิ์ใจ เช่น ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ขอให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป การใช้งานเฉพาะสถานการณ์ตามความเชื่อ ป้องกันคุณไสยหรือสิ่งอัปมงคล หากสงสัยว่ามีสิ่งไม่ดีในบ้าน ให้ใช้มีดหมอแกว่งน้ำมนต์แล้วประพรมไปทั่วบ้าน หรือนำมีดหมอออกจากฝัก วางไว้ใต้หมอนเมื่อนอน เพื่อป้องกันการรบกวน รักษาอาการป่วยจากคุณไสย ใช้มีดหมอแตะที่บริเวณที่ปวด หรืออธิษฐานและใช้ปลายมีดวาดเป็นวงกลมบริเวณนั้น ไล่ผีหรือวิญญาณร้าย หากมีเหตุการณ์ผิดปกติที่เชื่อว่าเกิดจากวิญญาณร้าย ให้ชักมีดหมอออกจากฝัก พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน และอาจบริกรรมคาถา ป้องกันสัตว์ร้าย เมื่อเดินทางเข้าป่าหรือในที่เปลี่ยว ให้นำมีดหมอออกจากฝัก วางพาดไว้หน้าบ้านหรือรอบๆบริเวณ ข้อห้ามและข้อควรระวัง ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม ห้ามนำมีดหมอไปใช้ในการทำร้ายผู้อื่น การพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้พุทธคุณเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว และอาจเกิดผลร้ายแก่ผู้บูชาเองได้ ไม่ควรนำออกจากฝักโดยไม่จำเป็น เชื่อกันว่ามีดหมอมีพลังแรงกล้า การชักออกจากฝักโดยไม่จำเป็น อาจเป็นการเรียกพลังโดยไม่ตั้งใจ รักษาความสะอาดและความเคารพ ควรดูแลรักษามีดหมอให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่วางในที่ต่ำ ไม่เหยียบย่ำ และปฏิบัติต่อมีดหมอด้วยความเคารพสูงสุด ไม่ให้ผู้อื่นเล่นหรือจับต้องโดยไม่จำเป็น เพื่อรักษาพลังและความขลังของมีดหมอ การบูชามีดหมอหลวงพ่อกัน จึงเป็นการยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน และระลึกถึงคุณความดีของครูบาอาจารย์ผู้สร้าง เพื่อให้พุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้อย่างเต็มที่ นครสวรรค์ เมืองแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา และยังเป็นดินแดนที่กำเนิดสุดยอดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือ มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ที่สืบทอดวิชาจากหลวงพ่อเดิม มีดอาคม ที่ช่วยปราบมาร ป้องกันคุณไสย และคุ้มครองชีวิตคุณให้ปลอดภัย นี่คือของขลังแห่งเมืองสี่แคว ที่รอให้คุณมาสัมผัสพลังด้วยตัวคุณเอง นครสวรรค์เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ และจิตวิญญาณ การถือกำเนิดของมีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เป็นเครื่องยืนยันถึงภูมิปัญญาและพลังศรัทธาอันแรงกล้าของชาวเมือง ที่ยังคงสืบทอด และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาจนถึงปัจจุบัน การได้ครอบครองมีดหมอหลวงพ่อกันจึง ไม่ใช่เพียงแต่การมีเครื่องราง แต่เป็นการได้เชื่อมโยงกับมรดกทางวิทยาคม บารมีของครูบาอาจารย์ และความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ชีวิตปลอดภัยจากภยันตรายและสิ่งไม่ดีทั้งปวง